สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boost Gunpla ก็ในวันนี้จะมาเปิดกล่องตัวของเจ้า God Guardian GAWAIN จากซีรีส์อัศวินโต๊ะกลม จากค่าย SNAA โดยตัวนี้จะเป็นสเกล 1:144 เกรดจะเป็น Beyond X หรือ BE นะ แต่เอาง่ายๆก็คือ จะเหมือนกับตัวของ RG หรือ Real Grade ของบันได ก็คือมีโครงในแต่ว่าเป็นสเกล 1:144 โดยตัวของกล่อง นี่เป็นด้านข้าง ก็จะโชว์ตัวของหุ่น มันเป็นสภาพของหุ่น ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวของโครงในหุ่น ด้านหลังก็จะเป็นโชว์ตัวของ action หรือท่าทาง ทีนี้ก็ไปเริ่มเปิดกล่อง โดยภายในตัวนี้ก็จะมีแผงอยู่ 13 แผง นี่เป็นส่วนของแผงสีขาว กับแผงน่าจะเป็นแผงของอาวุธ ตัวนี้ก็จะเป็นแผงของโครงในแล้วก็มีมือ ก็ให้มาเยอะ มีมือแบบแบมือ กำมือจะมี2แบบ คือแบบมีรูแล้วไม่มีรูนะ เอาไว้ใส่อาวุธ แล้วมีมือชู2นิ้ว มือชู2นิ้วก็ให้มาขำๆ แล้วก็มีในส่วนของปีก ปีกก็จะเป็น part ใส part สวย ในส่วนของโครงใน น่าจะเป็นส่วน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเกาะ นอก อ๋อแล้วก็ เป็น แผงของตัวนี้ จะเป็น Undergate Undergate ส่วนของแผงสีน้ำเงินแล้วก็ แผงสีเทานะ แผงสีเหลือง เหลืองออกส้มๆนิดนึง แล้วมีสีขาวอีกหนึ่งแผง แล้วมีในส่วนของ Water Decal หรือ Decal น้ำนะ นี่เป็นดีคอน้ำ แล้วก็มีในส่วนของคู่มือการประกอบ God Guardian Gawain โดยในคู่มือของตัวนี้จะเริ่มจาก ประกอบในส่วนของโครงในก่อน ตัวเอวแขนขา แล้วก็หลังจากนั้นจะเริ่มประกอบในส่วนของ เกาะข้างนอก นี่เป็นคู่มือการประกอบตัวของ ไม่สิ อันนี้จะเป็นในส่วนของ การติดดีคอน้ำ แล้วก็จะเป็น โชว์ตัวของหุ่น แล้วมีในส่วนของโชว์ตัวโครงใน ดูไปดูมาคล้ายๆเอวา แล้วก็มี จำนวนของแผง แล้วก็วิธีการ ตัดชิ้น ออกจากแผง ก็หมดแล้วสำหรับ ข้างในกล่องของ God Guardian GAWAIN จากค่าย SNAA ตัวนี้ก็ เส้น ลึกใช้ได้ เส้นคมอยู่เส้น สำหรับใน part นี้ก็จบไว้แค่นี้ ส่วนใน part ต่อไปจะเป็นการประกอบตัวของ หุ่น แล้วก็รีวิวตัวของหุ่นนะ สำหรับในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ